ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมจะเป็นยังไงบ้างหลังจากพระราหูยกย้ายราศีจากราศีเมษสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคมพุทธศักราช 2566 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะก่อนที่นะครับเราจะไปดูนะครับภพเรือนร้ายเรามาดูก่อนว่าพระราหูเนี่ยท่านมาจากภพไหนเรือนไหนนะ แน่นอนครับพระราหูคือตัวเราเอง ตัวเราเองเลยนะเขาเรียกว่าตนุนะครับแน่นอนครับย้ายจากภพสหชะเนี่ยมาอยู่ในเรือนของในราศีมีนเนี่ยเราเรียกว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงินนะถ้าเราดูจากตรงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยหลังจากดาวพระราหูย้ายเนี่ยก็จะเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีความร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะทักษะต่างๆที่จะส่งเสริมให้เราเกิดเงินเกิดทองจะพลั่งพลูเข้ามาโอกาสวาสนาอะไรต่างๆจะพลั่งพลูขึ้นมาส่งผลให้ชาวราศีกุมประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินมากที่สุดใน12ราศีแต่ ถ้าเกิดท่านใดเหลือเกินบังเอิญนะครับในพื้นดวงเดิมของเราวาสนาเดิมของเรานะครับตั้งแต่เกิดมาเป็นผลจากอดีตชาติที่เคยทำไว้บังเอิญมีดาวต้องห้ามนะครับตั้งรับ นะครับก็จะทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นแต่จะยุ่งยุ่งวุ่นยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้แล้วก็จะบอกวิธีการแก้ให้นะครับนะในท้ายคลิปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ ดาวแรกเลยนะครับถ้าท่านนะครับมีนะครับพระจันทร์ตั้งรับอยู่ในราศีมีน เราต้องรู้ก่อนพระจันทร์มาจากภพเรือนไหน ปรากฏว่าในพื้นดวงเดิมตั้งเราเกิดมาเลยเรามีดาวพระจันทร์ที่มาจากเจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนของการเงินและแบบดาวจันทร์นะนั่นหมายถึงว่าการเงินการทองคุณหมดไปกับอะไรบริการคนอื่น ทำให้คนอื่นมีความสุข นะอยากจะให้เขารักอยากจะให้เขาเมตตาเปย์ซะทุกอย่างนะครับนะอันเนี้ยทำให้เสียเงินแล้วในเรื่องของความใจอ่อนขี้สงสารก็เป็นที่หนึ่งนะครับสำหรับนะครับดาวจันทร์นำหน้ารักและมาจากเจ้าเรือนอรินะเขาเรียกว่า ทำดีเท่าไหร่นะครับจนคนที่เราไปทำเนี่ย เขามองว่ามันไร้ค่าเขาเรียกว่าทำดีจนไร้ค่านั่นแหละนะครับนะ สำหรับท่านที่มีดาวพระจันทร์ตั้งรับอยู่ในราศีมีน ในพื้นดวงเดิมในกำเนิดเดิมนะอาจารย์ก็ต้องบอกได้เลยว่าคุณต้องรักตัวเองมากๆนะคุณอย่าไปเห็นว่าคนอื่นสำคัญกว่าตัวเราเองทำเนี่ยโอ้โหทำสร้างความประทับใจนะโอ้โหไอคนรอบข้างนี่ยิ้มเลยเนี่ยโชคดีมากเลยได้เราเป็นคนดูแลใจใส่เนี่ยแต่ไอเราเองเนี่ยจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเพราะมันจะห่วงใยคนอื่นมากเกินไปนะเพราะดาวจันทร์เป็นดาวความรู้สึกทีนี้มาจากเจ้าเรือนอริก็เลยส่งผลนะครับนะให้ชาวราศีกุมหลายๆท่านที่มีดาวตั้งรับอยู่ในราศีมีในดวงกำเนิดเดิมนะครับนะจะยุ่งยุ่งวุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการบริการ take care คนอื่นอยากเห็นคนอื่นมีความสุขจนตัวเราเองเนี่ยทุกขนาดนะถ้าท่านใดเจออย่างนี้ต้องลดละเลิกนะต้องหันมาดูตัวเองบ้างนะครับนะแล้ว นะครับ ถ้าพระราหูมาล่ะเจอจะเป็นไงนะก็ปรากฏว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินนะแสดงว่าตัวเราหาเงินแต่มาถูกดาวจันทร์เนี่ยสกัดไว้ นั่นหมายความว่าทำให้เราอ่อนแอในเรื่องของความรู้สึก นะครับนะ คนติดเงินเราจะไปทวงก็ไม่กล้าทวงกลัวเขาจะไม่มีกลัวเขาจะเสียใจกลัวเขาจะแบบทุกข์ระทมไปห่วงเขาอีกนะ จะส่งผลเลยนะให้ชาวราศีกุมเนี่ยใจอ่อน อ่อนยวบเลยนะครับแล้วก็นะครับจะแพ้ทางน้ำตานะครับใครทำน้ำตาหล่นใส่เรานี่นะครับ เสริมให้อีกนะแทนที่จะไปทวงหนี้เขาไม่ทวงอ่ะ ฟักให้เขาอีกเห็นใจเขาซะอย่างนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะเพราะว่าเราหาเงินแล้วแต่ไปกุมอริที่มาจากความใจอ่อนเนี่ยอันเนี้ยต้องระมัดระวังในกรณีที่เรามีนะ แต่ถ้ากรณีที่เราไม่มีล่ะ นะฮะเราเองก็จะถูกคนอื่นเนี่ยมาย่ำยีจิตใจ นะทำให้เราทุกข์ระทมและเราก็เป็นคนที่นะครับไม่อยากจะพูดให้เขาเสียน้ำใจหรืออะไรยังไงนะมันก็จะทำให้เรามีปัญหานะก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับสำหรับชาวราศีกุมที่มีดาวตั้งจันทร์ตั้งรับนะครับก็รักตัวเองมากๆนะครับนะเอาแค่พอดีพอดีนะเขาเรียกว่าทางสายกลางอ่ะนะอย่าตึงไปอย่าหย่อนไปนะเพราะเราจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะอ่ะนะแล้วนะครับพระราหูนะครับนะเวลาไปทับจันทร์ นะครับนะ ราหู ทับจันทร์ ราหู ปะทับจันทร์ อริอัน จะหมองหมาย ยอราบ พีหมายก็สมัคร สมาการนะครับหลักพยากรณ์ก็คือ เมื่อราหูโคจรมาทับจันทร์ในดวงชะตาแล้ว นะครับนะศัตรูกลับมาเป็นมิตรและให้ลาภนะครับนะ ตามหลักแล้วเนี่ยราหูทับจันทร์เนี่ยนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับมีลาภแหละนะและศัตรูกลับกลายมาเป็นมิตรแหละแต่บังเอิญเนี่ยของเราดันมาจากภพเรือนไม่ดีนะถ้าเป็น มาจากภพเรือนดีเนี่ยก็จะให้ลาภแต่ของเราเนี่ยมาจากภพเรือนไม่ดีก็กลายเป็นว่าเรื่องของความใจอ่อนนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังแล้วอย่าลืมว่าดาวพระจันทร์ นะครับกับพระราหูอยู่ด้วยกันเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่ดาวพระอาทิตย์มาสถิตอยู่ในราศีกันอย่างนี้ เขาเรียกว่าจะเกิดคาดในดวงนะครับหรืออยู่ในราศีมีนอย่างนี้ นะครับนะก็จะเกิดคาดในดวง ชะตาของเรา นะก็จะทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนในราศีสิงห์ก็มาจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับเราก็ต้องระมัดระวังนะครับนะอาจจะลักษณะของการเล่นแร่แปรธาตุถูกโกงถูกหักหลัง นะครับนะหรือเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับทำให้ปวดหัวอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปเกิดกับเรื่องของนะครับคู่สัญญาเรื่องอะไรประมาณนี้แล้วทำให้เสียเงินเสียทองนะอันนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะอ่ะต่อไป นะครับนะ เรามาดูกันต่อถ้าเกิดว่าเรามีนะครับดาวพระพุธตั้งรับล่ะ นะครับ ดาวพระพุธเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนมรณะ นะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังเอาละมุมดีเลยนะบางคนเนี่ยบังเอิญไปอยู่ในทักษะที่บีนตระกูลที่บ้านมีเงินมีทองนะในพื้นดวงเนี่ยได้มรดกแน่นอนบางคนเนี่ยนะเขาเรียกว่ามรณะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยได้มรดกนะได้จากคู่สัญญานะครับได้จากที่บ้านได้จากวงศาคณาญาตินะในกรณีที่เรามีทักษะที่ดีนะแต่ถ้าเกิดเรามีทักษะเป็นการและเงินมันแทนที่มันได้เยอะมันก็ได้นิดหน่อยนะมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับนะในดวงชะตาก็ต้องบอกว่านะครับนะถ้าเกิดท่านใดนะครับมีดาวพระพุธตั้งรับ นะในมุมไม่ดีก็คือว่าจะไม่ดีในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองต่างๆเพราะอย่าลืมว่านะครับดาวพระพุธอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะเนาะปุตตะก็แปลว่าการลงทุนนะในพื้นดวงเนี่ยนะครับนะใครก็แล้วแต่นะที่ตั้งรับไว้นะครับเขาเรียกว่าปุตตะนะครับไปสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยหาเงินเก่งหาเงินคล่องนะครับนะสามารถที่คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอันนี้คือเราดูแล้วโอ้เป็นมุมดีนะครับนะในมุมดีก็มีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีนะแค่คุณลุ้นว่าปีนี้ดาวพุธคุณเป็นกาลกินีไหม นะราหูคุณเป็นกาลกินีถ้าสองภพเรือนนี้ไม่เป็นกาลกินีนะ คุณนี่เฮงเลยนะจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างทำให้ได้เงินทำให้ได้ทองอันนี้ดีเลยแต่ถ้าบังเอิญเหลือเกินนะดาวพระพุธกับดาวพระราหูคุณเป็นกาลกินีมันก็จะ พลิกเลยนะก็แสดงว่าไอ้ตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปหาเงิน ตัวเรานะ วิ่งเข้าไปหาเงิน นะครับพอวิ่งเข้าไปหาเงินปั๊บไปเจอกับดาวเจ้าเรือนมรณะนะก็แสดงว่าเงินเนี่ยหมดไปกับการลงทุน นะครับเงินเนี่ยมันหมดกับคนอื่นช่วยใช้ นะครับนะได้เงินได้ทองมามันเหมือนร้อนยังไงก็ไม่รู้นะครับส่งผลให้นะครับมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองนะครับแล้วมาถึงตัวเรานะครับนั่นก็หมายถึงว่าดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยนะครับมาถึงตัวเรา พอถึงตัวเราเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยอาจจะกังวลนะครับในเรื่องของรายได้การเงินการทองมากเป็นพิเศษนะถ้าไอตอนที่ยังมีก็ไม่มีปัญหานะบางคนเนี่ยเขาเป็นลักษณะดอกรายวันอย่างเงี้ย นะเอาล่ะถ้าเกิดค้าขายได้อะไรได้ยังพอใช้ก็จะไม่เครียดนะแต่ถ้าเกิดว่า หาไม่ทันเมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยนะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหา นะครับนะเพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยเงินเนี่ยจะหมดไปกับการเสี่ยงโชคเงินจะหมดไปกับการลงทุนนะครับนะแล้วเงินเนี่ยมันจะเกิดไปจากความโลภในลักษณะต่างๆเพราะคำว่านะครับปุตตะไปกระดุมพระเนี่ยคืออยากได้เงินเยอะๆอยากได้เงินเยอะแต่พอมีการกินีเข้ามาแทรกปุ๊บมันเลยทำให้เราเกิดความเศร้าโศกเสียใจนะครับเกิดความผิดหวังในลักษณะต่างๆยังไงก็วางใจไม่ได้และราหูเนี่ยนะครับเวลาเจอพระพุธเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการล่อลวงหลอกลวงนะครับในเรื่องของวาทะหรือคำพูดที่ทำให้ชวนหลงนะขายฝันนะครับประติมากรรมน้ำลายออกแนวประมาณนี้เลยนะพูดแบบโอ้โห สวยงามว่าคุณลงทุนอย่างนั้นคุณจะได้อย่างนี้โอ้โหพูดให้เราเคลิ้มเลยนะแต่พอเป็นการกินีมันก็ทำไม่ได้นะอันนี้ต้องแยกประเด็นนะครับต้องแยกประเด็นว่าถ้าไม่สัมพันธ์การกินีนะจะออกในเรือนของปุตตะกระดุมพระเยอะกว่าแต่ถ้าเป็นการกินีเมื่อไหร่ออกภพนี้เลย นะสำหรับชาวราศีกุมจะออกเป็น2นัยยะนะก็เป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังนะครับนะราหู ทับพุธ ราหูสุรินทับ พุธภัยจะยายี ต้องราชทัณฑ์ ทวี จะระสัม ละสายสิน นะหลักก่อนก็คือเมื่อราหูโคจรมาทับพุธในดวงชะตาแล้ว จะมีภัยอันตรายต้องโทษทันเสียทรัพย์สินนะครับนะก็ต้องให้ระมัดระวังนะครับนะเกี่ยวเรื่องการลงทุนแหละผมดูแลหลักๆเพราะว่าตัวเราไปหาเงินใช่ไหม พอเราไปหาเงินปุ๊บไปเจอกับดาวพุธที่มาจากเจ้าเรือนมรณะอย่างเงี้ย แล้วเป็นการกินีอันเนี้ยนะครับเรื่องเงินเรื่องทองก็จะหมดกับการลงทุนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าแก้เบื้องต้นนะเราก็ต้องแก้ด้วยคู่สัญญาพอสมควรนะครับเวลาจะทำอะไรดูสัญญาก่อนนะครับนะดูคู่สัญญาด้วย นะครับว่าเป็นอะไรยังไงเพราะอย่าลืมว่านะครับดาวที่จะเกิดคาดเนี่ยคือดาวนี้ นะครับนะเพราะเขาเกิดคาดกับดาวพระจันทร์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้ามาเมื่อไหร่ นะครับดาวจันทร์เข้ามาก็นะครับจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะ ยังไงก็สุดแท้แต่นะครับนะระมัดเรื่องของการลงทุน นะครับการเสี่ยงโชคนะการหวังน้ำบ่อหน้าแล้วใช้ความโลภนำทางในลักษณะต่างๆจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเอาละต่อไปนะครับนะ ถ้าบังเอิญนะครับนะเรามีดาวพระเสาร์ตั้งรับในดวงเดิม นะครับนะดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับอันเนี้ยเป็น2เวอร์ชันนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นกาลกินีนะคู่มิตรเจอกันนี่บอกได้เลยนะครับว่ารวยที่สุดใน3โลกเลยนะชาวราศีกุมเนี่ย นะถ้าท่านมีดาวพระเสาร์ตั้งรับนะและราหูย้ายเข้ามาอย่างนี้เนี่ยนะ เขาเรียกว่ารวยไม่จืดนะครับนะแล้วก็จะประสบผลสำเร็จเพราะเราจะได้โชคเทวฤทธิ์ นะโชคแห่งความร่ำรวยนะครับนะแต่ถ้าว่า ปีนี้คุณดันมีดาวพระเสาร์เป็นกาลกินีจรหรือมีพระราหูเป็นกาลกนรมันก็จะพลิก ตาลบัตรเลยนะครับนะมันก็จะพลิกนะครับตาลปัตรเลยนะ จะทำให้เราเองเนี่ยมีปัญหานะครับนะเกิดจากอะไรเกิดจากตัวเองเรื่องเงินนะครับประมาทเรื่องเงินอันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะมันจะกลายเป็นว่าวินาศไปกระดุมพระการเงินเสียหายอันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับนะถึงแม้จะเป็นคู่มิตรแต่ถ้าเป็นกาลกินีเขาเรียกว่าพวกมากรากไป นะเพื่อนเจ็บฉันเจ็บด้วยนะเพื่อนรวยฉันรวยด้วยเพื่อนอิ่มฉันอิ่มด้วยไปไหนไปกันเพื่อนนะครับนะอารมณ์ประมาณนี้เลย นะแล้วเวลาดาวเสาร์เนี่ยเป็นกาลกินีหรือดาวพระราหูเป็นกาลกินีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่นักเลงคู่อิทธิพล นะครับมันก็จะทำให้เสียเงินเสียทองนะครับไอ้บทได้มันก็ได้เยอะนะแต่ไอ้บทเสียเนี่ยก็จมเขี้ยวเลยเหมือนกันนะสำหรับชาวราศีกุมนะก็แค่ลุ้นว่าดาวเสาร์คุณเป็นกาลกินีไหม ถ้าดาวเสาร์คุณไม่เป็นกาลกินีนะครับก็บอกได้เลยนะครับเตรียมล้างกระเป๋ารวยไม่จืดกันเลยทีเดียวนะครับเพราะเวลาดาวพระราหูเนี่ยนะครับไปสถิตนะครับทับกับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับนะเขาเรียกว่า ราหูทับเสา ราหูสุรินร่วม ปะทับถูก พระเคราะห์เสาสวัสดิ์โชคยุคพเยาดรุณจะสมปอง เกิดการทะนาเนืองอธิทานอเนกนอง สินทรัพย์ ทั้งผองจะลุเสร็จ ประสงค์ตนโอ้โห หลักพยากรณ์นะเมื่อราหูโคจรมาทับเสาในดวงชะตาแล้วจะมีโชคนะครับโดยได้หญิงสาวมาเป็นภรรยานะครับได้สินทรัพย์เงินทองสมตามความปรารถนาเลยนะครับนะสรุปแล้วได้ภรรยาสาวและโชคดีทุกทางนะเพราะราหูกับเสาเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกัน นะครับเวลาเจอกันเนี่ยเกิดโชคแบบมากมายมหาศาลเลยนะครับนะสำหรับ ผู้ชายก็จะได้ภรรยาสำหรับผู้หญิงก็จะได้สามี นะครับนะก็ต้องบอกว่านะลุ้นอย่างเดียวเลยสำหรับชาวราศีกุมลุ้นแค่ว่าเสาหรือพระราหูเนี่ยไม่เป็นกาลกินีนะคุณจะปังปุริเยคุณจะรวยไม่จืดคุณจะประสบสำเร็จแล้วคุณจะเป็น1ใน12ราศีที่ เฮงที่สุดตอนที่ดาวพระราหูย้ายกันเลยทีเดียวนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไม่เจอพระเสาร์หรือราหูเป็นกาลกินีนะคุณก็จะรวยไม่จืดเลยนะครับอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยเลยนะสำหรับนะครับการแก้เคล็ดนะครับนะสำหรับท่านที่มีนะครับดาวพระจันทร์นะครับดาวพระพุธหรือดาวพระเสาร์ตั้งรับนะครับนะถ้าเราจะทำแบบเวอร์ full option เนี่ยมันใช้เงินเยอะนะครับนะเพราะมันต้องลงท้ายด้วย12ไม่ว่าจะทำสังฆทาน นะครับนะไม่ว่าจะนะครับเชิญพระ12รูปมาสวดมนต์นะครับนะไม่ว่าจะเป็นการเอาพระพุทธรูปนะครับนะปังป่าเรไลนะ หลายๆอย่างนะหรือปล่อยปลาหน้าเขียง112ตัว นะครับอะไรเนี้ยมันค่อนข้างที่จะใช้เงิน นะครับบางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินมากนะครับนะก็เอาแบบง่ายๆที่เราทำได้ก็คือสวดมนต์นั่นแหละให้ท่านทุกวันเลย นะครับนะสวดทุกวันนะแบบย่อนะครับ12จบทุกวันนะจบเลยนะไอ้วันรับวันที่17ก็สวดเต็มหน่อยนะครับเอาคาถา full option ท่านเลยนะครับนะหลังจากนั้นเอายอดนะสวดได้ทุกวันเนี่ยก็จะเป็นการปลอดภัยนะแล้วถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยนะครับพอมีเงินมากหน่อยนะอาจจะหาโอกาสนะครับไปใส่บาตรให้พระราหูเนี่ยสัก12ครั้ง นะจะเป็นวันไหนก็ได้นะครับเพราะเราจะรอใส่บาตรทุกพุธกลางคืนเนี่ยมันก็ ผิดวิสัยเพราะว่าพระท่านไม่ได้ออกมานะครับเว้นแต่ว่ามีเหตุจำเป็น อย่างนั้นนะอย่างเช่นวันที่พระอุปคุตนะครับนะใส่บาตรตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ไม่ใช่นะก็เป็นว่าหาโอกาสทำบุญให้ท่าน นะครับนะสัก12ครั้งแล้วก็บอกท่านว่า ตัวเราเองเนี่ยนะครับมีดาวพระราหูเป็นกาลกินีก็ได้หรือดาวพระราหูเนี่ยไปสถิตภพ นะครับดาวที่มาจากภพเรือนร้ายนะจะมาจากอริมรณะวินาศก็บอกกล่าวท่านไปนะเราขอให้หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นนะประมาณนี้ก็จะช่วยได้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ